แล้วสวดแบบไหนถึงเรียกว่าสวดแบบถูกต้องถูกวิธีสวดแบบไหนถูกต้องถูกวิธีสวดให้เข้าถึงความรู้สึกของบทสวดเข้าถึงเหมือนร้องเพลงน่ะล่ะจุ <Inner. S 1> อินเนอร์คีัยประมาณนั่นแหละอสวดแล้วเพิ่เพิ่มมีความรู้สึกแล้วก็ลองเจาะดูครับพิสูตรในการเจาะธุรกิจทําอะไรอที่บ้างเจาะไว้ดิครับรุ่งนี้มาเลนเดือนนี้ ยอดต้องเพิ่มอะไรประมาณเนี้ยคือคิดว<บ>่านึกเรื่องราวของเราขนาดสดมนเรื่องเราโดยตรงไม่ต้องเรื่องคนอื่นอย่าไปเผื่อเรื่องคนอื่นเรื่องเรานี้แหละ <c oughs> จ่อเข้าไปเอาพลังงานมาแล้วก็เอ๊ะเดือนนี้ทําไมมันลด <c oughs> ลงจากสิบเหลือห้าเพราะเหตออุะอะไรประมาณเนี้จาะเข้าไปดี <c oughs> ทำไมต้องกรรมพระเวลาสวดมนต์ด้วยครับโอ้ oh, ถามดีมากเลยบทสวดจกกักพัทธเราสวดท่านกามาใช่ไหมครับเรากำพระพระนั้นมีรูปลักษณ์อะไรเมื่อไพระเขามามาที่พะระแล้วก็มาที่เราแต่เรามองภาพพระเอกพระทิ่เข้ามาที่เราอีเออโอ้โห oh. oh, มันบล็อกไว้เลยนะทุคือบล็อกจิตไว้เลยอ๋อเป็น โอ้ขนาดนั้นยังมันยังคิดไปเลยอะ่ะ<อ>ตามมองภาพมองสบายมองภาพหลวงปู่จะมาจิตสวดมนต์จิตอยู่กับพระลืมตาหลับตาสวดไปด้วยพิจารณาไปด้วยก็ได้มงคนบา<อ>งคนก็แปรมันยังไปเลยทุก<อ>มันยังเล็ดลอดไปน่นไปนี่เลยอ๋อหลวงตาถ้าเกิดว่าเราห้อยพระเต็มคอเลยเนะี่ยแต่เราไม่ได้กํานะพระเนี่ยพระก็สว่าง แต่จิตเราไปไหนไม่รู้อแต่พระนั้นสว่างครับเพราะพระเป็นสื่อบารมีของผู้ที่อธิษฐานออย่างพระหลวงปู่ก็คือบารมีท่าน่ะว่าเยอะแต่ถ้าพระอย่างนี้ก็หลายองค์หน่อยมีหลวงปู่มีหลวงตามีหลวงปู่ทวดมีจักรพรรดิองค์ปัจจุบันมีจักรพรรดิองค์ปสมมาถึงองค์ปัจจุบันมีพรหมมีนาคมีคุดเรียกว่าเยอะอะ แต่ถ้าเรากรรมพระสวดมนต์มันก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือการสัมผัสในองค์ Option, พร<า>ะออปชั่นออปชั่นครับส่วนปรนนานๆเข้ามันจะเข้าใจว่าพระมีประโยชน์อะไรทำไมต้องห้อยพระทำไมต้องพกพระใครจะว่าไงหลวงตาก็ห้อยม,มาตั้งแต่สมัยไหนแล้วล่ะครับไม่สนใจเราเขาจะว่าจิตวัตถุหรือไม่จิตช่างเขาเขาไม่รู้ครับถ้าเขารู้เขาคงไม่ว่า เหมือนเราไม่รู้อ่ะละก็ว,ว่าคนนู้นคนนี้เขา,าแต่เรารู้จริงๆคนรู้เขาไม่ว่าครับคนรู้เนี่ยเขาไม่เถียงกันคนรู้ไม่เถียงอืไม่เถียงใครครับคนเถียงไม่รู้อืเถียงกัาไม่ไมีประโยชน์ผิดถูกเหมือนกันครับผิดก็คือถูกถูกก็คือผิดหลวงพ่อท่านสอนอย่างนั้นเองอย่าไปเสียงใครเองอย่าไปว่าใคร มื่อไหร่ที่เราเริ่มเถียงเริ่มการว่ากล่าวคื่นที่ไม่ดีมันก็เข้าที่เราแล้วชินทุชินในอารมณ์นั้นถูกถ้าฝึกในสารหลวงพ่อเนี่ยเห็นหลังใบๆก็รู้แล้วไม่ต้องเห็นหน้าหรอกรู้ที่ว่านี่คือ,อยังไงครับหลวงตารู้ว่าเขาเป็นยังไงก็เห็นทุกอย่างความรู้สึกเนี่ยครับเพราะตาเราเห็นจิตเราก็สัมผัสดีตาเห็นรูปจิตเห็นนามไงครับ ความรู้สึกอ่ะมันห่างจากความรู้สึกทางโลกไอ้ที่เราสวดมนต์อยู่เนี่ยนะโมโพทธายาลับตาไปอ่ะกายกรรมวิจีกรรมไม่มีแล้วฮะมีมโนกรรมมั่งเล็กน้อยทูกไม่มีวันไหนสวสดเพลินๆเนี่ยโอ้ชั่วโมงแป๊บเดียวจริงๆชั่วโมงนี่แป๊บเดียวเลยหรือว่าจริงๆแล้วจิตใจทุกคนของเราเนะนี่ยหลวงตามันบริสุทธิ์อยู่แล้ว มันถูกปิดกั้นโดยกรรมทั้งหลายแหละที่เราทำไว้ที่เราบันทึกนี่แหะบันทึกทุกลมหายใจเข้าออกด้วยครับตั้ง่จําความได้อะแต่ยุคนี้บันทึกเรื่องโลกล้วนๆ่ยแล้วก็บันทึกมาหลายชาติแล้วโอ้ยทีุ่กชาติแหละชาติในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องบางคนน่ะอ้โบางคนก็หลายเรื่องบางคนก็เรื่องเดียวครับเรื่องสองเรื่องแล้วทุกเรื่องที่เราบันทึกหรือทําไว้เราต้องตามมาแก้ไขทุกชาติเลยไหมครับ ยังอยู่ฮะพอเห็นแล้วมันก็คิดออกแล้วครับกรรมนะพียนาจีดีอนะกรรมเราเนี่ยในอดีตจะดีหรือไม่ดีก็ตามมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายระเจ้าแม่พระในดีนะในเรื่องจริงนะเนี่ยลองผัวเมียดา่ากันดิมาไม่ห้านาทีเกี้ยงเลยนั่นก็คือกรรม,มที่มันทึกไว้ มันมาทางไหนตาหูจมูกลิงกายจะไม่ละเออเนี่ยเราเดินไปมาไหนมาไหนเนี่ยเนี่ยมาทางนี้นะตุเหมือนคนมีโชคอะ่ะเดินไปเดินมาเอยจับพับเลยครับมีความรู้สึกเละถูกแน่เลยวันเนี้ยจะไหมสองตัวไหมห้าแปดเอามา อย่างแค่ตาเราเนี่ยรหลวงตาถ้าพิจารณาเอาทั้งวันวันนี้นะครับว่าตาเรามันมันบันทึกบุญหรือมันบันทึกสิ่งที่ไม่ดีมากน้อยทษมันก็รู้นะครับถ้าเราจะฝึกในพุทธศาสตร์เนี่ยนะฐานอันดับแรกนะครับท่านหลวงพ่อท่านจะบอกให้ทาที่หาที่ไว้ให้ที่ให้คนมาฝึกฐานอมไม่ต้องให้เขาทําอะไรให้เขากินนอนสมน,น์่ะครับให้อยู่อย่างนั้นอนะ อย่าไปทางโลกโทรศัพท์ทุบทิ้งก่อนคสักสี่ห้าปีพอเข้าใจพื้นพวกนี้แล้วก็ามาเล่นที่หลังคือหลวงตาไม่ให้เรามีภาระอะไรเลยไม่มีฮะมีอย่างเดียวคือสวดมนต์อยู่กับบุญบันทึกบุญอย่างเดียวเลยครับคือท่านเป็นผู้ที่มีบุญไม่รู้ว่าท่านมาอยู่เนี่ยท่านมีบุญะ <c oughs> <laughs> ยกเวน้นท่านจะไมหาเรื่องเอง ท่านอยางมีบุญทั้งนั่งสวสดมนต์ไปดิบันทึกบุญไปดิบันทึกได้ตลอดชีวิตนะลองลองคิดดูดิบันทึกไปเรื่อยๆเนะี่ยเวลาออกจากร่างมันจะไปไหนเอาครับเออไปตามไม่คิดยากเลยคิดง่ายๆไม่ใช่ยากหรอกแล้วเอาไปอะไรไปได้ไหมล่ะครับก็บุญเนี่ยที่เราบันทึกทุกวันเนี่ยเอาไปก็บเรา อนอาหน้นเอาไปไม่ได้แบกไปไม่ได้หรอกแบกไปไม่ได้อออื่าสวดมนต์มาได้สามปี้วครับหลวงตาเวลาที่คุยกับคนที่เขาสวดมนต์เนี่ยก็มักจะชอบมีอาการขนลุกบ้างน้ําตาไหลบ้างนะครับ๋อมันเป็นคลื่นที่รับนามธรรมาครับจากรูกประธรรม,มตัวคนลุกนี่คือตัวความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกมันตุไปอยู่ไหนใกล้ๆคนอะถ้าคนเกี่ยวพันในอดีตเขาคือมีความรู้สึกอืครับเห็นตุเราคุ้นๆอะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยหรือมีความรู้สึกขนลุกอะไรประมาณเนี้ยบางทีก็น้ําตาไหลคน้ําลายยืดอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นความรู้สึกตุเนี่ยมันมาจากตาหูจมูกดินกายอืม เมื่อตุ๊กไปไหนมาไหนเนะี่ยเคยชํานาญในเรื่องราวอะไรสักอย่างเลยนะเห็นปั๊บเนี่ยโอ้เห็นแต่เริ่มมันทําผิดยังไงก็รู้หมดแหละเพราะมันบันทึกไวอ้อ่ะเข้าใจไหมครับบันทึกไว้แต่พุทธศาสตร์เนี่ยบันทึกพุทธศาสตร์ศาสตร์เดียวนี่หลวงพ่อท่านบอกว่าควบคุมศาสตร์ทั้งหมดเลยครับม,มันอยู่ในโลกนะมันอยู่ที่ใจสนานาคม มันอยู่ที่บารม,มีของผู้ได้เจ้าในอดีตตั้งแต่องค์ฐมมาองค์พระองค์ข้างหน้าไงทิ้งไว้ในโลกนะมันมีอยู่แล้วไหมเพียงแต่เราเอาจิตเราเนี่ยเข้าไปฝึกเข้าไปเรียนแค่นีน้เองตุกเรียนการเกิดเกิดตายตายอ่ะมันไม่น่ากลัวนะคือทุกอย่างที่เราทําไว้ทั้งหมดมันก็อยู่ในโลกนี้ ท,ไไทั้งดีแล้วไม่ดีไม่ไปไหนครับเพราะนั้นจะไปว่าใครเดี๋ยวไปเจอกันอีกเดี๋ยวมันว่ากันอีกเอาแล้ะถ้าเขาทําตัวไม่ดีนะหลงตาเอาเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราท่านว่าดีกับไม่ดีก็อยู่กับเองนั่นแหละครับถ้าเองคิดดีไม่ดีมันก็หายไปอืไหนๆก็ไหนๆแล้วก็คิดให้มันดีก็หมดเรื่องอนะใครยังไงก็ไปสนใจดีผัวจะดายย่ายังไงก็ยิ้มๆไว้ก่อนนะ แกมากูก็เชิงมึงอยู่แล้วอะกูจะไปบวชอะไรประมาณนั้นนึกในใจเอาทนไปก่อนนะลูกยังไม่โตลูกโตเมื่อไหร่กูไปบวชม่นนั้นแหละอ้าวแกแล้วอยู่ทำไมล่ะโอ้ยครับใช่เอาก็ถูกแล้วเออที่ไปว่าเขาเดียกวก็เถียงกันไปเถียงกันมาชั่วโมงลวงตายเห็นหลายคู่แล้วเรื่องนิดเดียวไม่คุยกันสิบปีอืม ใช่ไหมรเรื่องอนิดเดียวอ่ะนิดเดียวเอออ,อะไรกประมาณนั้น <laughs> ไม่เข้าใจครับห <laughs> ลวงตาครับอันนี้เขาบอกว่าเขาฝันเห็นเด็กๆมาเต็มบ้านเลยแล้วหลวงตามาพาเด็กๆกลับบอกว่าอย่ามากวนเขาหลวงตามาหาหนูจริงๆหรือเปล่านะ<อ>มาพาเขากลับจริงไหม หลวงตพาพระละเยอะนะตุโหเยอะมากเลยฮะหลวงตาอาทิษฐามแต่จะเริ่มสร้างพระเริ่มแจกบ,บทสวดไปแล้วครับหลวงปู่หลวงพ่อผมนี่นะบารมีไม่มีอะไรเลยโอถ้าผมจะทำงานอย่างนี้นะครับใครก็ตามที่คิดถึงผมอะคือหลวงพ่อนะครับ<อ>ผมมีหน้าี่เก็บสตังค์อย่างเดียวนะครับ เรื่องอื่นหลวงพ่อจัดการเลยไม่ร uh ู้ใครคิดโน่นคิดนี่ถึงผมคือหลวงพ่ออถ้างั้นผมไม่ทําครับอ้าวก็อยู่ในท่ามันไม่ทําอยู่แล้วไงมันสบายถ้าใครไปทํามึงหนาวแล้วจะหนาวถ้ามึงนาเนี่หนาวทุกคนแหละพราะอากาศมันเย็นทุทำได้ อาทุกฝึกไปหลายๆปีแล้วเนี่ยหลวงตาครับหลวงปู่ครับถ้าจะให้ผมทํางานต้องใครก็าตามที่นึกถึงผมเป็นหลวงตาหลวงปู่นะครับ,รบเรียบร้อยเลยครับแล้วผมก็มีหน้าที่เก็บตะตันอย่างเดียวถูกต้องเลย <c oughs> <c oughs> ตัวคนเ <c oughs> ก็บตะตันอ,อย่างเดียวเลยเไม่ใช่เก็บแล้วเก็บไว้นะตุต้องแจกนะครับ ทับตายนะ oh. เงินทับตายนะทุกับตายมาหลายองค์แล้วนะ uh huh. <c oughs> ต้องแจกนะคใครยิ้มให้ทุกก็แจกไว้ครับ <c oughs> ทําไมสวดมนต์ชอบง่วงนอนค่ะหลวงตา <c oughs> เป็นประจำหรอกมันยานนอนหลับนอน่ในดีนะทุกับสวดมนต์แล้วหลับไม่ดี uh huh. บางคนโหสวดยังไงก็ คิดนู่นคิดนี่คิดนี่คิดนู่ตลอดคคนที่หลับง่ายคือคนที่มีบุตเวลาสวดมันจะวิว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 มันจะชิ่ยวไปเลยเหมือนเรานอนนี่แหละเราไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะฝันหรือเปล่านี่จงหลับไปเรื่อยๆกัแล้วกันแต่พอสวดเสร็จตาสว่างเลยครับทูก พอตูนขึ้นมากับสับเพอพอดีใช่ครับใช่ถูกต้องเลยรู้เวลามากเนี่ยคอนเซปต์นี่ถูกเลยเนี่ยถูกทำเมืองนะเป็นอย่างนี้แหละสะดุ้งปุ๊บจบสุดท้ายพอดีใช่ครับพอลืมตาปั๊บเนี่ยกับสับเพพูดท่ารอบแรกเลยเนี่ยสุดยอดเลยแล้วก็ฝันครับไปสวดมนต์ด้วยบางทีไปทําบุญด้วยคเพอเพอไปเรียนอาคมด้วยเพอเพอไปแผ่เมตตา ไปอยู่ในบุญแล้วนะตุก<อ>เพราะหลับอยู่กับการสวดมนต์ถ้ามันไม่ฝันอืถ้ามันนิ่งแสดงว่าจิตพักนะตุกครับงั้นโมทนาสาธุด้วยที่ท่านสวดมนต์แล้วหลับเพราะจริงๆเขาก็สงสัยมันไม่ใช่เชิงอาการหลับเขาหลวงตามันก็เหมือนว่ารู้ตัวได้ยินเสียงสวดแต่เหมือนมันก็มีนิมิตเหมือนฝันไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแหละมันก็ไปกับบุญนั่นแหละครับ ไปกระคืงของบุญนั่นแหละบุญที่เราไปนี่มันเกี่ยวข้องกับเราครับบางทีเราก็ไปแผ่เมตตาอย่าลืมว่าสังสารวัตเนี่ยมันเวียนวไยตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออกนะทุครับจากข้างบนมาข้างล่างเวียนไปก็เวียนมาอว้ยปวดหัวไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วแต่พอสวดเสร็จก็จะอารมณ์ดีครับโอ้โหแล้วก็หิวข้าวด้วยส่วนใหญ่จะอ้วนนะ คนไปอยู่ที่ถ้ำไปใหม่ๆอ็พร้อมผอมอาพอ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 อยุสักหลายปีขึ้นน่ะโอ้โหเป็นตุ่มเลยบางคนเขาไม่ได้กินอะไรเนี่ยเย็นเขาไม่ได้กินนะพูดถึงของกินก็ไม่มีอะไรไมีจับชายกับไข่ปลาโลครับแต่อารมณ์เสียมันมีน้อยไงจุ <S <S มีแต่มันน้อยถ้าอยู่ทั้งโลกหรออะไรมาลูกหนนัวเป็นน็อตโตเป็นเกลียวโอ้เดี๋ยวกบ ลูกน้องมึงเดี๋ยวลูกพีก่มึงไงเดี๋ยวถนนหนทางมั่งนู่นนี่นั่นว้าหลวงตาบอกเวลาเราอารมณ์เสียให้เราเปลี่ยนให้ไวใช่ทําไมครับแช่ไว้นานนะอันตรายอันตรายใช่อย่างตูวคิดทั้งโลกนานๆเนี่ยอันตรายนะครับไปแน่นอนนะไม่อยู่อืขึ้นขึ้นขึ้นไม่ตัดขึ้นต่อครับเหมือนตู ดูหนังอะ่ะดูเสร็จแล้วหนูมันกระมวดต่อไปเลยแหะถ้าไม่หยุดก็ออย่างขณะที่มีคนสวดมนต์กันเยอะๆนะครับหลวงตาเราสามารถทํากิจกรรมอย่างอื่นไปด้วยได้ไหมเช่นว่านั่งวาดลูกไปเอาผ้ามาเย็บแต่เราก็ใช้การฟังเสียงสวดไปครับหลวงตากันรอยรูปประคำประจําอยู่นะอืมบางทีก็แผครับ <c oughs> แ,แต่พระ บางทีก็นึกถึงใครก็ไม่รู้แล้วอย่างเวลาสวดทําไมถึงมีหน้าใครก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมาครลบมันมันขอบุญโตมันเป็นมันมันมันเป็นญาติในอดีตอ๋อแต่เราไม่รู้จักโล่ในอดีตแต่ตอนนี้เราลืมแล้วในอดีตมันมันมันพึ่งขึ้นมาบางวิญญาณนะทุกครับมันเพิ่งขึ้นมาแล้วมันมันมีบุญน้อย ส่วนใหญ่จะอยู่ที่จาตุมและบุญน้อยพวกนี้จิตมีบุญอยู่มันเห็นเราครับท่านบอกเองจะฝันหรือเองจะสวดมนต์เนี่ยเองแผ่ถ้าไม่แผ่ตอนฝันก็ให้แผ่ตอนตื่นขึ้นมาแล้วให้แผ่แผ่ย้อนหลังหรือถ้าเองนั่งสวดเราเห็นมันแล้วก็ไม่แผ่หยุดสวดต้องแผ่ย้อนหลังครับมันจำได้อยู่ แล้วอย่างเวลาที่เราได้ข่าวว่ามีเพื่อนเราเสียชีวิตหรือว่าญาติเราเสียชีวิตนะครับหลวงปู่ช่วยด้วยหลวงพ่อช่วยเขาด้วยครับแค่นี้แหละเนืกอแค่นี้แค่นี้แ,นแล้วก็ตามดูได้ครับท่านช่วยจริงๆแล้วอย่างเวลาที่เราไปตามงานศพนะครับหลวงตางานศพเหอรอโอ้โหโมทนาบวญของผู้สร้างวัดเนี่ยนะ วัดอยู่ที่ศพอยู่ที่วัดใช่ไหมครับอ้าวเวลาก็าสวดแล้วก็แผลอ้าวแผลหมดในในวัดเนี้ยอ๋อเอาเก็บให้หมดเลยไปไหนต้องเก็บให้หมดไงคือไปงานศพแต่ไปถึงบันทึกบุญแล้วแน่นอนเก็บจนเกลี้ยงนะแถวนั้นครับแล้วมีคนถามว่าระหว่างที่เวลาพระท่านสวดนะครับหลวงตาเราไม่ฟังเราสามารถสวดจักรพรรดิไา้ใจเราแผบเราสวดแล้วก็แผ่ไป Mm hmm. เพร่ออภิธรรมเราฟังไม่รู้เรื่องหรอธรรมะล้วนๆครับจริงๆอภิธรรมคือการสอดให้คนเป็นถูกมันต้องฟังโดยปัญญาครับใช่ไหมอภิธรรมคือธรรมะล้วนๆก็็เรียกอภิธรรมอภิแปลว่าใหญ่ครับธรรมะใหญ่ mm hmm. ถ้าตู้แปลออกนะโอ้ธรรมะสุดยอดเลยครับ อันนี้เขาเปิดบทสวดจาก y o u t u ู e นะครับหลวงตาแต่ว่าไม่ได้สวดออกเสียงแต่ว่านึกตามตลอดแบบนี้ถือว่าเป็นการสวดหรือเปล่าครับสวดอยู่แล้วครับเปิดใช่ไหมเปิดบทสวดครับเปิดตามเปิดไว้ครับแต่ว่าไม่ได้สวดออกเสียงก็นึกตามไปเป,เปิดไว้กับวิญญาณชาวนั้นเอามาสวด <c oughs> สวด <c oughs> พร้อมเรานะถ้ามันเป็นเทปเก่าก็เป็น มันก็เหมือนเราฟังเพลงเก่าอ่ะมันจะมีความรู้สึกนิญญาณเขามีความรู้สึกเพลินแต่เขาไม่ได้แต่ระยะหลังเนี่ยเขาได้เพราะมันสวดพร้อมกันทั่วโลกะนะสวดคนเดียวเขาก็ได้นะฮะสมมติว,ว่าเราเปิดอยู่เนี่ยมีคนสวดคนเดียวในตีหนึ่งทีสองเนี่ยขึ้นกำมาเขาก็ได้นะะ<อ>ถ้าไม่มีคนสวดเลยนะ ตอนนั้นนะแต่เปิดบทสวดเนี่ยเขาก็ฟังด้วยความเพลินแต่แสงสวังมันไม่เพิ่มครับเพราะอย่างตอนนี้มีคนสวดจักรพัรดแทบจะทุกเวลาพลังงานของบทสวดก็อย่างนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆืทุกลมหายใจเขาออกอะโต้โอ้ทนั่งเพลินบางทีไม่สวดมนเนี่จริงแต่มันได้ยินได้ยินเสียงสวดถูกหรือไม่ิดมันได้ยินครับมันรับมันเป็นนามธรรม หรือแม้แต่นั่งเฉยๆอยู่ๆก็อยากสวดเองถูกออม,มันมาเองครับถือในศาสตร์ในศาสตร์ของโพธิสัตว์เนี่ยเวลาเราไปไหนเนี่ยมันไม่ใช่จะสวดมนต์อย่างเดียวนะตุบางทีมันจะพิจารณาในสิ่งที่เห็นบางทีก็แผ่ครับบางทีก็แผ่นะบางทีก็พิจารณาบางทีก็โมทนาบุญบางทีก็สวดมันมันมันเป็นอัตโนมัติ ในคืบพื้นที่แถวนั้นน่ะแล้วแต่ที่เราสัมผัสทุกครับถึงเราไม่เห็นจะเป็นความรู้สึกบางคนเอ๊ะทำไม,มยอยู่ๆแผ่เอ๊ะทำไม,มยอยู่ๆสวดครับเอ๊ะทำไม,มยอยู่ๆพิจารณาเอ๊ะทำไม,มยอยู่โมทนาบุญอันเนี้ยมันอยู่ที่คลื่นของวิญญ,ญาณหรือมนุษย์แถวนั้นที่ที่เราสัมสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจครับมันทำเอง <laughs> แล้วอย่างอาการอะหลวงตาที่เวลาเราไปตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดโรงพยาบาลบางคนก็ปวดตัวปวดไหล่หนักหัวอะไร้ะครับปวดหลังอ๋อความเตรียมพร้อมไม่มีต้องอธิษฐานอธิษฐานขอบารมีท่านบารมีรวมหลวงปู่บารมีรวมจกักรพรรดิบารมีรวมเทพพรมที่เกี่ยวข้องกับเราเนะี่ย ใครจะมามาสร้างบารมีกับเราหรือมารับบุญกับเราเนี่ยให้มากับเราตลอดชีวิตไงให้แผ่แล้วก็ให้บารมีท่านเนี่ยผ่านรูปนามของเราตลอด24ชั่วโมงคแล้วก็อธิษฐานแผ่ตลอด24ชั่วโมงตลอดชีวิตด้วยนะ คือคำว่าเตรียมพร้อมของหลวงตาก็หมายถึงว่าเคลียร์จิตให้พร้อมตอนนั้นจิตเราไม่ได้อยู่ในบุญแต่เขาอยากได้มันอยังไม่ได้เรียนครับเห็นเขาบอกเอ้ยไปปรับภพภูมิส่งวิญญาณก็ไปกับเขาแล้วเมื่อที่โดนลุมแค่ห้อยพระแต่พระสว่างนี่เขาก็ลุมแล้วครับอืมันต้องเริ่มตั้งแต่โน่นแหละจะตั้งสัจจะทิ่ฐานลำดับแรกเลย ผู้ใดก็ตามที่เคยฆ่าตีด่าว่าเราทรม,มานอะไรเราในอดีตเนี่ยขอหหวศีกรรมเพร,ราะเราไม่รู้ว่ดพื้นที่โลกน่ะใครทํากับเราเราทากับใครไม่รู้เออเรายังสัมผัสไม่ได้คมันต้องขอโหดศีกรรมไปก่อนมันจะมีไม่มีไม่รู้ข้าพเจ้าขอโหดศีกรรมชาติเนี้ยใครก็ได้ที่ฆ่าด่าตีเราทรมานเราอะไรปนระมนเนี้แล้วก็ ขอบารมีท่านตั้งสัจจะอธิษฐานผมจะเป็นผู้มีประโยชน์เป็นผู้มีประโยชน์ขอบารมีรวมท่านขอบารมีท่านร,รวมกำลังจกักรพรรดิรวมกำลังไตสนานาคมรวมบารมีท่านผ่านรูปนามข้าพเจ้าตลอดเวลาผ่านรูปนามตลอดเวลาให้กับวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลายรประมาณนี้แหละ าาเวลาไปแผ่ก็ต้องอธิษฐานอีกนะอธิษฐานอีกใช่ครับคนที่อธิษฐานเนี่ยไม่ใช่อธิษฐานวันเดียวก็หยุดนะไม่ใช่ก็บอกแล้วอธิษฐานหลายเรื่องเลยไม่ใช่เรื่องเดียวเรื่องไหนจบก็จบไปได้มาแล้วเนี่ยเรื่องใหม่ก็เกิดขึ้นก็หาเรื่องไงครับอแล้วอย่าง เวลาที่เรานั่งรถแล้วแผ่ไปนะครับหลวงตาทําไมเราต้องทําแบบนั้นทำไมต้องสวดเี้ยต,ต้องสวดดิจุไม่สวดเราก็ต้องเปิดครับล้อหมุนหลวงปู่รูปงักหลวงพ่อเนี่ยปรับภุมิตามรถคันนี้ไปจนกว่าล้อหยุดคือขึ้นรถปุ๊บก,ก็ต้องอธิษฐานก่อนถูกอธิษฐานว่ายังไงครับแผ่ตลอดในการเดินทาง แท้ตลอดไงครับมันมีรับรูปรัปรกลุงพ่ออยู่แล้วไงไปที่เราด้วยไปเจ่รลุงพ่อด้วยครับแล้วก็เปลี่ยนจากเปิดเพลงเป็นเปิดบทสวดเปิดเพลงก็ได้นี่รูปรักท่านอยู่มันคนละขึ้นทุว,วิญญาณมันไม่แมม,มันไม่ฟังเพลงหรอกมันเมาขึ้น <laughs> มันคคละขึน้นไม่เอา แล้วถ้าเกิดว่าเราทําอย่างนี้เวลาขับผ่านที่มันมีวิญญาณแล้วเขาไม่ขึ้นรถกับเรามาด้วยหรือต่ลรถเราขึ้นนะขึ้นนะแต่วิญญาณเนี่ยไม่ใช่มันจะไปไกลๆบางวิญญาณมันมีขอบเขตของมันอยู่อ๋อมีลักมีไปได้แค่กี่กิโลใช่ประมาณนั้นแหละ